มาทราบสาเหตุหลักๆนะครับที่ทำให้ไฟไหม้ในครัวเรือนนะครับ ไฟไหม้ในครัวเรือนส่วนใหญ่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เกิดจากการใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยแหละครับ สาเหตุการไหม้ส่วนใหญ่นะครับก็ถ้าเกิดว่า เกี่ยวกับเรื่องของการทำกับข้าวก็จะเป็นเกี่ยวกับแก๊สนะครับเกิดการลุกติดสายแก๊สไม่แน่นหรือเกิดการลุกไหม้อะไรขึ้นมาประมาณนั้นแหละครับ อีกอันหนึ่งที่เจอบ่อยก็จะเป็นเกี่ยวกับการที่ว่าการประกอบอาหารก็คือ การที่เราเทน้ำมันพืชน้ำมันสัตว์น้ำมันหมูพวกนี้ไว้ในกระทะนะครับ ถ้าทิ้งไว้นานๆนะครับน้ำมันในกระทะก็จะลุกติดไฟได้นะครับตัวนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ไฟไหม้บ่อยเหมือนกันนะครับอีกอีกอีกอันหนึ่งสาเหตุที่เราเจอก็จะเป็นพวกไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ ไฟฟ้าลัดวงจรนี่เกิดขึ้นบ่อยนะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วอุปกรณ์ไฟฟ้าของเราอาจจะเก่าชำรุดเราอาจไม่เคยซ่อมไม่เคยดูแลนะครับ ใช้งานได้ก็ใช้ใช้ไม่ได้แล้วก็ฝืนใช้นะครับบางครั้งก็อาจจะเกิดการชำรุดแล้วก็เสียหายรุนแรงถึงขั้นการลัดวงจรขึ้นมาได้นะครับถ้ามันลัดวงจรขึ้นมาเราก็จะรู้จักกระบวนวิธีการดับต่างๆนะครับอีกอันหนึ่งที่เจอบ่อยก็จะเป็นพวกสารเคมีที่อยู่ในบ้านนะครับ ก็จะเป็นพวกอ่าอาจจะเป็นพวกกระป๋องสเปรย์พวก อุปกรณ์ต่างๆที่เราใช้นะครับอาจจะเป็น อุปกรณ์ที่ใช้ในการฉีดอ่าอาจจะเป็นยาฆ่ายุงหรือน้ำยาหล่อลื่นอะไรประมาณนี้นะครับพวกนี้จะมีก๊าซอัดอยู่ด้านในก็สามารถ ลุกติดไฟได้นะครับถ้าเกิดเราใช้อย่างไม่ระวังนะครับอ่านะครับ บางครั้งนะครับเราอาจจะมีการไหว้พระสวดมนต์นะครับก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของจุดธูปจุดเทียนนะครับ ทุกครั้งที่เราจุดธูปจุดเทียนไหว้พระนะครับก่อนที่จะออกจากบ้านหรือก่อนที่เราจะหลับนะครับจะนอนนะครับแนะนำให้ท่านดับไฟนะครับที่อยู่ตรงเทียนนะครับหรือดับธูปทิ้งให้หมดนะครับอย่าลืมว่าในบ้านของเราจะมีสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงอาจจะเป็นแมวนะครับวิ่งไปชนพวกนี้ได้หรือสัตว์บางประเภทที่เราไม่ได้เลี้ยงก็จะเป็นพวกหนูนะครับวิ่งชนกันนะครับวิ่งชนพวกเทียนพวกธูปก็อาจจะล้มลุกติดไฟนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วกระถางธูปของเรานะครับหรือบริเวณที่โต๊ะ เครื่องหมู่บูชาส่วนใหญ่ก็จะมีพวกเศษ ดอกไม้แห้งหรืออาจจะทำด้วยไม้นะครับอาจจะเกิดการลุกไหม้ขึ้นมาได้นะครับในครัวเรือนดังนั้นนะครับสาเหตุหลักนะครับเราก็กล่าวไปเบื้องต้นแล้วนะครับไม่ว่าจะไฟไหม้จากกรณีไหนก็ตามนะครับในครัวเรือนแนะนำให้เรารู้จักวิธีการดับเพลิงเบื้องต้นให้ได้นะครับวิธีการดับเพลิงเบื้องต้นนะครับ ถ้าเรามีถังดับเพลิงผมแนะนำให้ท่านหาถังดับเพลิงติดไว้ที่บ้านนะครับเวลาเกิดเหตุนะครับมันจะสามารถระงับเหตุได้เร็วกว่าแต่ถ้าไม่มีถังดับเพลิงอยู่ในครัวเรือนนะครับวันนี้เราจะนำเสนอนะครับวิธีการจัดการนะครับกรณีที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ในครัวเรือนแล้วเราไม่มีอุปกรณ์ดับเพลิงหรือ พูดง่ายๆนะครับเราจะดับโดยวิธีเบื้องต้นในการ ไม่ต้อง ใช้อุปกรณ์ในการดับเพลิงนะครับหลักๆมีอะไรบ้างนะครับถ้าไฟไหม้เกี่ยวกับแก๊ส แอล พี จี นะครับตัวนี้ ถ้าเกิดมันลุกติดเกี่ยวกับแก๊ส แอล พี จี ขึ้นมาลักษณะนี้นะครับเราก็ทำการเข้าไปปิดวาล์วนะครับการปิดวาล์วก็คือปิดตรงถังแก๊สนั่นเองครับปิดวาล์วตามเข็มนาฬิกาหรือว่าทางขวามือนะครับหมุนการจับแนะนำให้ใช้ปลายนิ้วจับบริเวณที่ ไอตัววาล์วปิดเปิดนะครับหมุนตามเข็มนาฬิกาเดินไปขึ้นข้างหลังถังนะครับ แล้วก็หมุนปิดวาล์วนะครับ นี่ครับถ้ามันไหม้ถังแก๊สหรือเกี่ยวกับแก๊ส แอล พี จี ก็เข้าไปปิดวาล์วแก๊สให้ได้ทุกอย่างจะปลอดภัยนะครับคิดถึงน้ำไม่ได้นะครับเพราะน้ำไม่สามารถดับแก๊สได้ ต่อไปครับถ้าไฟฟ้าลัดวงจรขึ้นมาในบ้านนะครับ ไฟฟ้าลัดวงจรขึ้นมานะครับอ่าสังเกตดูที่ตู้นะครับตัวนี้เป็นชุดจำลองไฟฟ้าลัดวงจรนะครับถ้าไฟฟ้าลัดวงจรขึ้นมานะครับบ้านของเรามีไม้นะครับส่วนใหญ่ก็จะทาบไม้เร็วขึ้นนะครับถ้ามีฝ้าเพดานนะครับมันก็จะไหม้ฝ้าเพดานขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ ดังนั้นถ้าไฟฟ้าลัดวงจรขึ้นมานะครับขั้นตอนแรกนะครับ การดับไฟประเภทนี้นะครับมันมีองค์ องค์ประกอบของไฟมีทั้งหมดสามอย่างหนึ่งเชื้อเพลิงสองความร้อนสามออกซิเจนนะครับดังนั้นการดับไฟประเภทนี้ท่านจะต้องตัดแหล่งกำเนิดความร้อนที่เป็น ความพูดง่ายๆก็คือแหล่งกำเนิดความร้อนที่จ่ายไฟก็จะเป็นเบรกเกอร์กับคัทเอาท์นะครับดังนั้นให้ท่านมองหาเบรกเกอร์หรือว่าคัทเอาท์บ้านของเราก่อนครับมันอยู่ตรงไหนครับตอนนี้ผมมองเห็นแล้ว ถ้าบ้านผมมีเบรกเกอร์ผมก็เอาเบรกเกอร์ลงถ้าบ้านผมใช้ สะพานไฟหรือคัทเอาท์ผมก็จะเอาคัทเอาท์ลงนะครับนี่คือชุดสาธิตนะครับบ้านเราส่วนใหญ่ประมาณนี้แหละครับดังนั้นเมื่อผมเห็นไฟฟ้าลัดวงจรขึ้นมาขั้นตอนแรกผมจะวิ่งไปหาเบรกเกอร์ก่อนเลยครับเอาเบรกเกอร์ลงนะครับ พอเบรกเกอร์ลงเสร็จตอนนี้นะครับผมก็จะเอาถังดับเพลิงฉีดนะครับถ้ามีถังดับเพลิงถ้าไม่มีถังดับเพลิงผมก็จะเอาน้ำเทเลยครับเดี๋ยวผมจะเอาน้ำเทให้ดูนะครับการเทเทไปที่จุดเกิดเหตุนะครับเทไปที่จุดเกิดเหตุนะครับอ้าวนะครับผมจะเทท่านดูครับ ดับได้ไฟไม่ดูดนะครับแต่ต้องตัดกระแสไฟฟ้าก่อนทุกครั้งนะครับนี่คือไฟฟ้าลัดวงจรในบ้านนะครับ แล้วถ้าเกิดบางท่านนะครับทำกับข้าวในครัวเรือนนะครับเผลอนะครับเผลอ ทำไหม้ กระทะไหม้ขึ้นมาอย่างนี้ส่วนใหญ่น้ำมันในกระทะก็คือน้ำมันพืชน้ำมันสัตว์ที่เราจะใช้ทอดใช้ผัดนั่นเองนะครับ ถ้าน้ำมันในกระทะลุกติดขึ้นมานะครับเหมือนในข่าวไม่กี่วันที่เกิดเหตุขึ้นมา ถ้ามันลุกขึ้นมาอย่างนี้นะครับขั้นตอนแรกท่านตั้งสติให้ได้เดินไปปิดวาล์วที่ถังแก๊สก่อนนะครับปิดตามเข็มนาฬิกานะครับ เมื่อปิดวาล์วที่ถังแก๊สแล้วหาผ้าขนหนูชุบน้ำบิดมันหมาดนะครับ บิดมันหมาดพับครึ่งนะครับตัวนี้ผมมีผ้าขนหนูชุบน้ำแล้วบิดหมาดเรียบร้อยการคลุมไม่คลุมดับออกจากตัวนะครับ สำคัญน้ำอย่าให้หยดย้อยนะครับอ่าคลุมดับออกจากตัวหนึ่งหาทางเหนือลม คลุมหนึ่งสองสาม ทิ้งไว้เลยครับเมื่อคลุมแล้วให้ท่านทิ้งไว้ประมาณสิบห้านาทีขึ้นไปอย่าเปิดขึ้นมานะครับเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าไฟมันดับหรือยัง ให้ท่านสังเกตดูที่ควันนะครับตอนนี้ที่กระทะจะมีควันลุกขึ้นมานะครับตราบใดที่ควันมันยังผุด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 ขึ้นมาก็แสดงว่า ความร้อนกับเชื้อเพลิงยังเหลืออยู่นะครับดังนั้นตอนนี้เราทิ้งไว้ไปเลยครับสิบห้านาทีนะครับเมื่อทุกอย่างลงตัวนะครับเรียบร้อยนะครับมันก็จะทำให้ ควันมันหมดลงนะครับตอนนี้ข้างในขาดออกซิเจนอย่างเดียวถ้าผมเปิดขึ้นมานะครับก็จะลุกติดขึ้นมาได้เนื่องจากว่า องค์ประกอบของไฟยังขาดแค่ออกซิเจนเมื่อครบสามอย่างไฟก็ลุกติดนะครับ นี่คือไฟไหม้ในครัวเรือนที่ท่านเคยเจอนะครับอ่ะต่อไปครับอาจจะเป็นไฟไหม้พวกสารเคมีนะครับสารเคมีที่เราจะเจอก็จะเป็นพวก อ่าอาจจะเป็นพวกกระป๋องสเปรย์ต่างๆนะครับ กระป๋องสเปรย์ต่างๆดังนั้นเวลาที่ท่านใช้พวกกระป๋องสเปรย์พวกอะไรที่เกี่ยวกับที่มีแรงดันนะครับมันติดไฟได้นะครับเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ดังนั้นเวลาที่ท่านใช้พวกกระป๋องสเปรย์ที่มีแรงดันนะครับระวังเรื่องของเปลวไฟเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับเพราะมันจะลุกติดได้นะครับอืม นี่นี้นะครับลำดับต่อไปนะครับ เราก็จะมีสารเคมีบางตัวนะครับ ที่ใช้ในครัวเรือนนะครับสารเคมีบางตัวที่ใช้ในครัวเรือน ที่มันรวมตัวกันแล้วมันติดไฟได้นะครับ วันนี้จะสาธิตให้ดูก็จะเป็นตัวที่เป็นว่าด่างทับทิมกับน้ำมันเบรกนะครับ ตอนนี้ผมมีชุดสาธิตนะครับก็เป็นด่างทับทิมกับน้ำมันเบรกนะครับตัวนี้เผื่อบางท่านนะครับ ใช้งานแล้วเผลอวางไว้ใกล้กันนะครับ บางทีอาจจะมีหนูนะครับอาจจะมีแมวนะครับวิ่งชนขึ้นมานะครับ อาจจะมีหนูอาจจะมีแมววิ่งชนขึ้นมานะครับ และเกิดการลุกติดบึ้มขึ้นมานะครับนี่คือสารเคมีที่เราใช้ในครัวเรือนนะครับ มาดูกันครับถ้าสารเคมีในครัวเรือนของเรานะครับ ที่เป็นพวก น้ำมันเบรกและด่างทับทิมลุกติดขึ้นมานะครับ เวลาผสมกันนะครับดังนั้นสารเคมีบางตัวนะครับ ผสมกันลุกติดไฟได้นะครับอันตรายนะครับตอนนี้ผมมีด่างทับทิมแล้วนะครับท่านอาจจะเอาไว้ใช้ล้างผักล้าง สิ่งสกปรกในบ้านนะครับน้ำมันเบรกก็ใช้ในรถยนต์นะครับรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์จักรยานยนต์นะครับ เมื่อรวมตัวกันนะครับผสมกันปุ๊บนะครับจะเกิดปฏิกิริยาทางเคมีลุกติดขึ้นมาได้นะครับ นี่ครับ จ้องไปที่นะครับจานตัวนี้นะครับท่านเห็นว่าตอนนี้เกิด ปฏิกิริยาทางเคมีครับจะลุกติดไฟขึ้นมานะครับ เนื่องจากว่าพวกสารเคมีบางตัวนะครับ ผสมกันแล้วนะครับก็จะเกิดเชื้อเพลิงดีๆนั่นเองนะครับ เออสักพักหนึ่งทิ้งไว้นะครับสมมุติว่าถ้าเรามีพวกผ้ามีกระดาษไปทาบทับนะครับมันก็จะลุกติดเร็วขึ้นนะครับนี่คือการเกิดการ ลุกไหม้นะครับพวกสารเคมีต่างๆในบ้านนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาเกิดเหตุขึ้นมานะครับขอให้ท่านนำความรู้ที่ได้ครับไปใช้ ประยุกต์ใช้นะครับเวลาเราทิ้งของนะครับของเหลือใช้ต่างๆก็เหมือนกันนะครับแนะนำให้ท่านนะครับทิ้งให้ เป็นที่เป็นทางนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก กระป๋องสเปรย์นะครับ กระป๋องสเปรย์อะไรพวกนี้ติดไฟได้หมดนะครับเกิดการระเบิดได้นะครับ ถ้าท่านอยากรู้ว่าอุปกรณ์ตัวไหนของใช้ในบ้านเรานะครับไวไฟหรือไม่ไวไฟนะครับจะมีเขียนไว้ข้างกระป๋องเห็นไหมครับเขียนไว้ข้างกระป๋อง ถ้ารูปอย่างนี้แสดงว่านะครับ เกิดการระเบิดได้นะครับถ้ารูปลักษณะนี้แสดงว่าเป็นสารกัดกร่อนดังนั้นนะครับเราก็ต้องทิ้งในบริเวณที่เป็นพื้นที่ของ ขยะอันตรายขยะอันตรายนั่นเองครับ ดังนั้นเกิดอะไรขึ้นก็ทำการปิดกระบวนการนะครับก็ทำการดับอย่างที่เราได้นำเสนอถ้าเป็นไฟไหม้ลุกติดที่แก๊สก็ปิดวาล์วแก๊สให้ได้ตามเข็มนาฬิกาถ้าไฟฟ้าลัดวงจรก็ทำการ ตัดกระแสไฟฟ้าก่อนแล้วทำการเอาถังดับเพลิงไปฉีดถ้ามีถังดับเพลิงถ้าไม่มีถังดับเพลิงก็เอาน้ำไปเทที่จุดเกิดเหตุได้เลยนะครับถ้าเป็นไฟไหม้น้ำมันพืชน้ำมันสัตว์ที่เราจะทำกับข้าวก็ทำการปิดวาล์วแก๊สหาผ้าขนหนูชุบน้ำบิดมันหมาดพับครึ่งคลุมดับออกจากตัวนะครับ ถ้าเป็นพวกสารเคมีแนะนำให้ใช้วิธีการดับโดยใช้ทรายแห้งใช้ดินในการกลบดับนะครับนี่คือสาเหตุหลักๆที่ เกิดขึ้นในครัวเรือนนะครับ เวลาเกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับก็อย่าลืมดับนะครับ ไฟไหม้ขั้นต้นนะครับท่านสามารถดับได้เองนะครับคือไฟไหม้ไม่เกินสี่นาทีนะครับโดยคิดถึงหลักองค์ประกอบของไฟทั้งหมดสามอย่าง หนึ่ง เชื้อเพลิง สอง ความร้อน สาม ออกซิเจน ตัดองค์ประกอบใดองค์ประกอบหนึ่งไฟก็จะดับไป